สวัสดีครับ ฟังผมให้ดีนะ สนามที่ตั้งอยู่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์มีการรื้อออกไปแล้วครับ มีการรื้อแล้วครับ ทยอยรื้อแล้วครับ วันนี้นะครับ แต่เช้าเลยจอใจเดียวซึ่งเป็นสายลับของผมเนี่ยนะครับ รายงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกทนายอั๋นโทรมาปลุกเลยทนายอั๋นมีการเขารื้อสนามนะเขารื้อสนามที่เขากระโดงผมบอกเอ้ารื้อเหรอเฮ้ยไม่เห็นมีข่าวเลยเฮ้ยทยอยรื้อตั้งแต่วันเสาร์ก็เลยถามสนามอะไรยังไงอ่ะมีหลายสนามบอกสนามยิงปืน <laughs> เราก็ตกใจ <laughs> แต่สนามยิงปืนนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างจอเจเดียวบอกว่าตั้งอยู่ระหว่างสนามบอลกับสนามแข่งรถ คนทั่วไปอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันมีสนามยิงปืนที่ตั้งอยู่บริเวณดังกล่าว ก็เลยบอกทำไมเขารื้อจอเจเดียวบอกรื้อเพราะว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ ก็เลยเราก็ถามต่อเอ้าถ้าสนามบอลมีเอกสารสิทธิ์สนามแข่งรถบางส่วนมีเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะแล้วทำไมตรงกลางเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาบอกไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่นะครับผมจะบอกว่านี่คือการขยับตัวครั้งใหญ่ครั้งใหญ่สุดของเขากระโดงฮะนี่คือการขยับตัวไม่รู้ว่าเป็นการเตรียมรับหรือซ้อมแผนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่รายงานข่าวให้ทราบว่ามันมีสนามยิงปืนบริเวณดังกล่าวคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ทราบ แต่ว่าเขาก็เปิด member ให้กับคนทั่วๆไป แต่ก็ไม่ได้มีใครไปใช้บริการสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไปใช้คนที่ชอบกีฬายิงปืนนะครับ จะไปใช้สนามในค่ายทหารเสียมากกว่า แต่นี่คือการเรียนย้ำว่านี่คือการขยับตัวครั้งใหญ่สุดของเขากระโดง
เรียนอย่างนี้นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นคนบุรีรัมย์โดยกำเนิดนะครับ ย่อมมีความหวงแหนในที่ดินที่เป็นสมบัติของชาติตั้งแต่ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่ 6 นะครับ ท่านพระราชทานให้ ผมต่อสู้เรื่องนี้มาตลอด 3 ปี ต่อเนื่องไม่ขาดสายนะครับ แล้วก็ทราบก็เห็นติดตามมาโดยตลอดเห็นว่าวันนี้นะครับที่เดินทางมาแล้วก็มอบที่ดินการรถไฟให้กับผู้ว่าการรถไฟนะครับด้วยเห็นว่าผู้ว่าเนี่ยนะครับท่านมีภาระหน้าที่ในความรับผิดชอบ เกี่ยวกับในการทวงคืนหวงแหนนะครับ ปกปักรักษาผลประโยชน์ของชาติ แต่ทีนี้ก็เท่าที่ดูจากสื่อเนี่ยนะครับ ก็ไม่เห็นว่าผู้ว่าการรถไฟออกมา action ออกมาแสดงลักษณะดังกล่าวว่าจะเป็นการทวงคืนที่ดินเขากระโดงให้จงได้เลย ก็เลยว่าเอ้าในเมื่อไปดูนะครับว่าผู้ว่าท่านมีหน้าที่อะไร ดูคำสั่งดูการแต่งตั้งนะครับ จากสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีนะครับ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นคนเซ็นแต่งตั้งเสนอชื่อของผู้ว่าคนปัจจุบันนะครับ เพราะว่าค่าตอบแทนเงินเดือน 370,000 ต่อปีต่อเดือนไม่รวมสวัสดิการอย่างอื่น ก็เห็นว่าอ่ะก็เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านนะครับ action ทวงคืนที่ดินเขากระโดงให้ กลับคืนมาเป็นของพี่น้องประชาชนผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนไม่ได้มีเบี้ยหวัดไม่ได้มีเงินเดือนจากสวัสดิการของรัฐอะไรเลยเนี่ยนะครับก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับจนทำจนสุดความสามารถแล้วก็หวังว่า นี่คือสัญลักษณ์ว่าถ้าผู้ว่าไม่ทำหรือจะปล่อยให้ทนายอั๋นบุรีรัมย์เป็นคนทำถ้าทำแล้วโอเคเนี่ยนะครับสิ่งนี้วันนี้ทำได้ก็คือเอาที่ดินเขากระโดงแบบนี้นะครับมาให้แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของการรถไฟของผู้ว่านะครับก็วันนี้มาแสดงเจตจำนงมาแสดงมายืนหยัดในหลักการว่าผมพร้อมจะลุยเต็มที่นะครับและก็หากนะครับทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นคนที่ดูแล ถือว่าเป็นคนที่ ออกคำสั่งในฐานะนิติบุคคล ผมยินดีครับในฐานะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทนายความยินดีที่จะเป็นทนายความในการทวงคืนในการฟ้องขับไล่เรียกคืนที่ดินเขากระโดงนะครับร่วมกับทางทีมกฎหมายของการรถไฟครับ
ครับพี่อาจารย์ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงที่พูดนิดนึงว่าไอ้โฉนดที่บอกมันเป็นตัวเชิงสัญลักษณ์เป็นตัวดูโดงพูดง่ายๆจำลอง
จำลอง
โฉนด
ทีนี้โฉนดเนี่ยนะครับมันเป็นการรังวัด ของกรมที่ดินของคณะกรรมการนะครับพิจารณาคดีเขากระโดงกันนะตอนนั้นเนี่ยนะครับ ร่วมกับทางการรถไฟไปชี้เขตแนวเขตอันเนี้ยผมเชื่อว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุด ในนวัตกรรมสมัยใหม่ เหตุที่ทำตรงนี้นะครับเพราะตามคำสั่งของศาลปกครองให้มาทำให้มาดูแนวเขตที่ดินในส่วนของที่กรมที่ดินอยู่ตรงไหนการรถไฟอยู่ตรงไหนก็ทำออกมาเป็นรูปแบบนี้ไอ้ที่บอก1 กิโล ตามแนบท้ายตามหนังสือแสดงเขตของกรมที่ดินเนี่ยนะครับที่เถียงกันว่ามันมีแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาไหมนู่นนี่นั่นแต่มันมีไอ้1 กิโลซ้ายขวาและไอ้1 กิโลซ้ายขวามันทำออกมาเป็นรูปแบบนี้หัวกะโหลกแบบนี้ผมเชื่อว่าเนี่ยจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับตามเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วนะครับฉะนั้นอย่ามาต่อสู้อย่ามาพูดว่า แนวเขตอยู่ตรงไหนไม่ชัดเจนนี่แหละชัดเจนที่สุดครับ